สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังในช่อง Peace of Mind ในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า ของขวัญที่เพื่อนๆจะได้รับภายในอีก 3 วันนี้คืออะไร ของขวัญที่จะได้รับภายในอีก 3 วัน ของเพื่อนๆคืออะไร แต่ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทุกๆการกดติดตาม ทุกๆการกดไลค์และการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของ Peace of Mind นะคะ มันสร้างกำลังใจที่ดีให้กับผู้จัดทำมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ในการทำคลิปทุกคลิปขอให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าของขวัญที่เพื่อนๆจะได้รับภายในอีก 3 วันคืออะไร ก่อนอื่นขออนุญาตดูก่อนว่าตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้เป็นใครกันบ้าง เด็กถือเหรียญค่ะ ราชินีไม้ แล้วก็ 9 ไม้ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นคนที่ทำงานเก่ง คนที่ทำงานเก่งผ่านอุปสรรคขวากหนามใดๆมาเยอะ แต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำ แต่ก็เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะทำงาน เป็นคนทำงานเก่งอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานเลยก็ได้นะคะ เป็นคน friendly เป็นคนที่ไม่เครียด เป็นคนที่ลูกน้องรักในการทำ ลูกน้องที่ทำงานเนี่ยรักทีเดียว แล้วก็เหมือนเพื่อนๆกำลังเปิดช่องทางทางด้าน เหมือนเพื่อนๆกำลังจะเปิดช่องทางหรือกำลังจะมีโอกาสในการที่จะทำงานได้เริ่มทำงานใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นโอกาสช่องทางทางด้านการเงินให้กับเพื่อนๆได้อีกเหมือนกันนะคะ ใช่ และใต้สำรับเป็น6เหรียญ อาจจะมีการช่วยเหลือ เพื่อนๆอาจจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านอื่นๆ ความรู้ความสามารถต่างๆ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆในการที่เพื่อนๆเนี่ยจะเปิดช่องทางใหม่ เปิดช่องทางใหม่ มีการลงทุนทำธุรกิจใหม่ ซึ่งตรงนี้มันน่าจะนำมาซึ่งช่องทางทางด้านการเงินได้ทีเดียว เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่คิดไตร่ตรองอย่างดีแล้วแหละ ก่อนที่จะเริ่มทำอะไร มันอยู่ในจุดที่เริ่มนะคะ และเพื่อนๆเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นผู้หญิงทำงานที่เก่งทีเดียวค่ะ และนี่คือตัวตนของเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของขวัญที่เพื่อนๆจะได้รับภายในอีก 3 วัน คืออะไร เรามาดูกัน ขอไพ่5ใบนะคะ ว้า 6 เหรียญ เพื่อนๆจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆ 6 เหรียญขึ้นมาถึง2ครั้ง 9 ไม้ 9 ไม้ The Wheel of Fortune ค่ะ โชคชะตาเพื่อนๆกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะ 4 ดาบ นิ่งคิดตัดสินใจใดๆอยู่คะ และ8ถ้วย เพื่อนๆเจอกับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมาเยอะ มีปัญหาเข้ามาให้เพื่อนๆได้คิดได้ตัดสินใจได้ทำมาเยอะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่ะบาดเจ็บแบบ ทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเพื่อนๆเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เหมือนเพื่อนๆน่ะอยู่ในจุดของมีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงิน เหมือนไพ่ตัวตนที่ออกไปเมื่อกี้เลยนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งทางด้านการเงิน หรือทางด้าน ความรู้ความสามารถอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆ จะได้รับการช่วยเหลือ และภายในอีก3วัน โชคชะตาของเพื่อนๆกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยน หมุนเปลี่ยน ใช่ หมุนเปลี่ยนและ เพื่อนๆน่าจะผ่านอะไรมาเยอะ เพราะอยู่ในจุดของคนที่ วางเฉย นิ่ง เข้ามาอยู่กับตัวเอง เข้ามาอยู่กับตัวเอง วางดาบ วางความคิดทั้งหมดอยู่กับตัวเอง ใช้สมาธิในการที่จะคิด แก้ปัญหา เพื่อจะให้มีสติที่จะทำอะไรต่อๆไปได้อะค่ะ และตอนนี้เพื่อนๆได้ตัดสินใจที่ได้เดินออกจาก บางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปค้นหา สิ่งใหม่ๆที่จะดีกับชีวิตเพื่อนๆ ยอมทิ้งเพื่อนๆยอมทิ้ง8ถ้วยเพื่อที่จะไปเดินตามหาอีก2ถ้วยในสิ่งที่ ดี ในสิ่งที่ดีกับชีวิตตัวเอง เพื่อนๆถึงเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองละ เพื่อนจะไม่อยู่ในจุดของ การที่มีปัญหารุมเร้า เพื่อนๆตัดสินใจที่จะเดินออกมา ทิ้งของทิ้งทุกอย่าง จะดีหรือไม่ดีเพื่อนๆก็ยอมทิ้งทุกอย่าง ยอมวางทุกอย่าง เพื่อที่จะไปหาสิ่งใหม่ แล้วขอดูใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นอัศวิน no เป็นราชาถือถ้วย เพื่อนๆอยู่ในจุดของคนที่มีพลังงานที่เสถียรนะเสถียรแล้วนะคะ ไม่งั้นเพื่อนๆจะเพราะเพื่อนๆน่ะ ได้ผ่านการทำสมาธิได้อยู่นิ่งๆคิดทบทวนไตร่ตรองวางเฉยกับทุกปัญหาที่เข้ามา และได้ตัดสินใจแล้วที่จะเดินจากไป เดินจากในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่จะไม่ตอบโจทย์ในชีวิตยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยอมวางทุกอย่างแล้วเดินจากไป มันจะเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนๆ เปลี่ยนแปลงของขวัญที่จะนำมาสู่เพื่อนๆในอีก3วันนี้ ขออนุญาตดูอีกสัก2ใบ เพื่อนๆจะได้รับ ดาบเพื่อที่จะแก้ปัญหา ตัดเคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างออกไปได้อย่างกระจ่างแจ้ง และ9เหรียญ มันจะทำให้เพื่อนๆไปอยู่ในจุดของความเป็นอิสระ ในของความเป็นอิสระ อยู่ในจุดที่ ตัวเองพอใจ อยู่ในสถานที่ที่ตัวเองพอใจ อยู่ในจุดของคนที่ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะของเรื่องเงินถึงแม้มันยังไม่ครบเต็ม10เหรียญแต่เพื่อนๆก็พอใจอยู่ตรงนี้ละ นี่คือโชคชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนมาให้เพื่อนๆอยู่ในจุดนี้เพราะเพื่อนๆได้ผ่านการ วางเฉยการเข้ามาหาการกลับเข้ามาอยู่ภายในตัวเองอยู่ในสมาธิของตัวเองยอมรับ ปล่อยวาง มันเลยทำให้เพื่อนๆได้ดำเนินมีความคิดที่จะ ทำ เดินจากไปยอมจำนนทุกอย่าง แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับของขวัญจากจักรวาล มาเพื่อแก้ปัญหา ของขวัญภายในอีก3วัน มันจะทำให้เพื่อนๆ อยู่ในจุดของความเป็นอิสระจาก ปัญหาทั้งปวง อยู่ในจุดของเพื่อนๆพอใจ ที่อยู่ที่อาศัยที่เพื่อนๆพอใจ ผู้คนรอบข้างที่เพื่อนๆพอใจ ใช่ค่ะ และ นี่คือของขวัญในอีก3วัน ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดี มีความสุข ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ